กูอยู่นี่ ว้ายงูจู งูจะปูจะปูไม่ได้แดกหรอก โอ้ยเลือด200เฮ้ยว่าไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วอย่างนี้กูทรงไม่รอดแน่ๆฮึบเอาเด้งไปก่อนเลยไอ้ สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่ในเกม Roblox นะผมใน map Blox Fruits นะผมก็วันนี้ผมจะมาตีบอส fajita นะผมในเมืองกินโซนนะผมก็ตอนนี้ผมเลเวล915แล้วนะครับผมคืออีกประมาณ10เวลนะผมก็จะสามารถตีได้แล้วนะผมแต่วันนี้ผมไม่ได้มาตีแบบธรรมดานะผมจะมาตีด้วยนี่เลยครับผมหมัดยางยืดนะครับหรือผลยางยืดนั่นแหละจริงๆเขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้นะผมก็ตามนั้นนั่นแหละครับผมจะไม่ใช้มีดดาบจะไม่ใช้หมัดใช้เหี้ยอะไรทั้งสิ้นนะผมจะใช้แต่ผลยางยืดเท่านั้นนะครับดูซิว่าผมจะไหวไหมโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดู stat นิดนึงนะผมว่า stat ตอนนี้ผมไปถึงไหนแล้วนะผมก็นี่เลยนะ blox fruits หรือผลปีศาจนะผม871เท่านั้นยังไม่ถึงพันด้วยจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมและตอนนี้ก็ <laughs> อยู่ในเซิร์ฟ public ด้วยนะผมไม่รู้จะได้ฟาร์มง่ายได้ตีง่ายหรือเปล่านะผมอาจจะมีพวกก่อกวนเหมือนไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นใครวะไอ้สัตว์ก็วันนี้อยู่กับผู้ช่วยคนเดินนะผมคือเพื่อนคิวนะผมโอ้โหดูเสื้อดิ อยู่เป็นซะด้วยแม่ใส่เสื้อมาพร้อมเลยนะโอเคผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะฟาร์มต่อนะฟาร์มต่อนะผมโอเคก็เราจะใช้สูตรเหมือนเดิมนะผมโดยการให้เพื่อนไปตีให้เลือดเหลือนิดเดียวแล้วผมก็ไปตีอีกทีนะผมเพื่อง่ายต่อการฟาร์มนะครับผมโอเคกูกดละอันที่2เลยเพื่อนไปเลย9ตัวจัดไปบอกเลยว่า quest อันเนี้ยได้เวลได้เยอะดีมากเลยนะผม16,500,000อุ้ยมันๆนะครับ เอ้าหลายคนจะถามหรือเปล่าว่าเอ้าพี่บอกว่าจะใช้แต่หมัดยางยืดไม่ใช่เหรอแต่ผมบอกว่าใช้หมัดยางยืดกับบอสไงแต่ไม่ได้บอกว่ากับไอ้พวกลูกกระจอกไง โอ้โหนี่โอ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงตีให้เหลือนิดเดียวไม่ได้หรือไงวะ
<laughs> ได้แค่นี้ว่ะ
โอ้โหหรือดาบกูมันกากวะน่ะตีทีเดียวยังไม่ตายเลยแม่ขนาดเหลือนิดเดียวเนี่ย สงสัยผมต้องเปิดฮาคิสังเกตแล้วนะฮะเผื่อพลาด
ไม่ใช่ฮาคิคน
เฮ้ยวันนี้นายใช้ผลอะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่จัง
เป็นผีเป็ด
ผลผีเป็ด โอเคคือจะบอกว่าเมื่อก่อนคือเพื่อนผมใช้แบบเป็นผลอะไรไม่รู้ที่มันวับวามนะตอนนี้อยู่ดีก็เปลี่ยนมาเป็นผลผีเป็ดแล้วนะผม
<laughs>
<laughs> ก็โหดเลยนะโอเคเรียบร้อยแล้วผมเสร็จไป quest แรกเรียบร้อยนะฮะไม่รู้ว่าต้องทำอีกกี่รอบนะผมกว่าจะครบ925ก็บอกได้เลยว่างานนี้ถือว่านานแต่ก็ไม่มากนะผมอย่างน้อยก็เร็วกว่าลุยคนเดียวแน่นอนนะครับโอเค917แล้วลุยต่ออีกประมาณสัก10รอบถึงหรือเปล่าไม่รู้นะอุ้ยลืมเปิดข้าแต่พูดลืมเปิดฮาคิสังเกตพอเปิดแล้วพวกมึงก็ตีกูไม่โดนหรอกไอ้เวนโอเคฮึบฮึบฮึบ เปิดฮาคิอ๋อฮาคิเกาะลืมตอนเล่นแบบไม่อัดคลิปนี่ผมแบบเป็นงานมากเลยนะครับผมพออัดคลิปทีไรมันตื่นเต้นไงมันแบบทำอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่มันก็แบบเออหน่อยนะผมต้องขอโทษด้วยนะฮะ <laughs> โอเคเรียบร้อย918แล้วว่ะ
เออ
ว้าไปเลยจะได้ไวๆไอ้ลูกกระจอกนี่มันชื่ออะไรวะเนี่ยลืมอ่านเลยวะเล่นมาตั้งนานมันคือไอ้พวกมาลีกัปตันนะเย็ดเคชื่ออย่างเท่เลยวะมันอ่านว่ามาลีหรือมาลีนหรือมาลายอะไรมันอ่านว่าอะไรวะ
มาลิน
อ๋อมาลีนโอเคมาลีเฉย เฮ้ยโอ้โห ดาบใหม่ที่ได้มานี่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกผมใช้ซาเบอร์นะผมตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นดาบของอะไรก็ไม่รู้นะไอคิวมันแนะนำมาก็ไปหามานะผมก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะโอเคอีก3ตัวอีก3ตัวใช่ป่าวะ5 6 7 8 9เอ้ย4ตัวใช่วะตกเลขอีกกูมากจริงๆเลยไอพวกเหี้ยตายซะ ฟาร์มรัวๆเรียบร้อย919แล้วไวมากไวจริงๆแป๊บเดียวจะ920แล้วครับดูทรงว่าคลิปนี้น่าจะจบไวหรือเปล่า <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกนะมันจะมานานไอ้ตรงตีบอสนี่แหละครับเพราะว่าผมจะใช้แต่ผลยางยืดแล้ว stat ก็ยังไม่เต็มอะไรทั้งสิ้นจะสู้ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เรียบร้อยอีก5ตัวถือว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ย ตีไอ้ quest นี้ปกติมันประมาณ6ตัว7ตัว8ตัวอะไรเงี้ยแต่นี้9ตัวเยอะไปไหมเอ้ยคิวกูถามหน่อยดิมันยังมีแบบว่าเยอะกว่านี้ไหมว่าแบบสัก10ตัวอะไรอย่างเงี้ย
หนังไม่มี
ไม่น่ามีใช่ไหมโอเคก็ ดีนะฮะถ้าเกิดมีนี่ก็คงแบบน่าเบื่อเลย <laughs> มันเยอะนะ9ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะจริงๆ8ตัวก็เยอะแล้วนะผมแต่นี่มา9ตีกันมือแฉะเลยนะโอเคก็ตอนนี้ก็เลเวล920แล้วนะผมอีก5เวลเท่านั้น ไวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยคิวมีเพื่อนมาหาตัวเท่ามึงเลยว่ะเย็ดเข้อย่างเฟี้ยวเอาตีเอาเกิดเอาแล้วครับเกิดเรื่องแล้วฮะอยู่ดีมาตีกันแล้วครับโอ้โหศึกเป็ดตีกันนะ <laughs> เป็ดตีกันเฉยแล้วครับพักดูอะไรบันเทิงสักครู่นะฮะ เป็ดตีกันนะครับผมโอ้โหเอาเลยอย่ามายุ่งกับกูกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยกูมาดูเฉยๆสู้ๆเพื่อนกูให้กำลังใจมึงอยู่ไอ้ในเพื่อนจัดการมันกูเชื่อใจว่ามึงต้องมีพลังเยอะกว่ามันอยู่แล้วจัดไปโอ้โหดูเดือดมากครับคู่นี้โอ้ยนี่แหละครับผมเราอยู่เซิร์ฟ public ก็จะเจออะไรแบบนี้นะฮะซึ่งมันโคตรน่าเบื่อเลยนะผม เซิร์ฟส่วนตัวเราไม่มีนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อนั่นเองนะผมน่าตอบง่ายๆนะ เอ้ยโอ้โห มันฆ่าเพื่อนผมได้เอาไงดีวะคิวทำไงดี
เฮ้ยปาความต่อ
โอเคฟาร์มต่อโอ้นึกว่าจะย้ายเซิร์ฟใจสู้มากเลยเพื่อนแต่ถ้าผมไปสู้กับพวกนั้นก็ไม่น่าจะไหวนะครับผมขนาดเพื่อนผมยังเอาไม่ลงนะ โอเคไอ้ยังเหลืออีกหลายตัวเลย
เห็นอะไรบ้างลูก
อุ้ยจื้อ อุ้ยจื้อ โอเคเฮ้ยเอ้าโอ้โหตีมาตั้งนานไอ้เอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเสิร์ชเอ้ยกูฟาร์มของกูดีๆมึงมาตีกูทำไมไอ้ฝรั่งใครเจอไอ้คนที่ตีผมก็ไปโถมกันได้นะ <laughs> ฟ้องคนดูแป๊บนะโอเคต่ออีก4ตัวเพื่อนมันไปหรือยังวะ
ตาย อยู่แถวนี้แหละ
ยังอยู่อีกเหรออย่ามายุ่งเถอะขอร้องขอให้พี่ฟาร์มได้แบบชิลๆสบายๆเรื่อยๆนะ เรียบร้อยครบนะโอ้โห เลื่อนที2เวลเลยเว้ยก็ไวสิครับอย่างนี้อีก3เวลนะครับท่านผู้ชมเราก็จะสามารถสู้กับบอสได้แล้วแล้วมันมาเอากูอีกแล้วไอ้คิวไอ้คิว กูว่าอยู่เสียงอะไรแจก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 ไอ้สัตว์มันมาเอากูอีกแล้ว
ไม่เป็นไรมึงเคยตายไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
อ้าวเหรอไม่เป็นไรแล้วเหรองั้นก็ปลอดภัยนะครับคือผมไม่รู้ไงผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ไม่ได้เซียน blox fruits อะไรอยู่แล้วนะเลยก็นั่นแหละงงๆ <laughs> แล้วเพิ่งมารู้ทีอ๋อถ้าเกิดตายไปแล้วก็คือจะไม่มีการ PVP กันอีกนะจนกว่าจะเปิดนะ อุ้ยไอ้เหี้ย โอเคผมไม่ประมาทแล้วต้องเปิดฮาคีสังเกตตลอดแล้ว ปิดทีไรนี่ตายตลอด <laughs> ไม่ได้ตายนะเกือบตายนะเลือดเหลือนิดเดียวเลย อีกตัวหนึ่ง
เออกูเบื่อ
จัดไป จบ โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ923เอาเหี้ย quest หายเอาตัวลบ quest เอาอยู่นู่นไม่เห็นหลงแล้วเรียบร้อยกดละต่อเลยเพื่อนดีนะมีผู้ช่วยมาช่วยฟาร์มนะฮะการฟาร์มของผมนี่คือง่ายไปเลยนะหลังจากที่มีผู้ช่วยจัดไปเอาแล้วตีแล้วมึงไม่ตีให้มันให้มันแดงๆหน่อย <laughs> เฮ้ยยังไม่เคยใช้ skill ของดาบนี่เลยว่ะ เฮ้ย อุ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเร็วมากจนผมมองไม่ทันเลยนะฮะโอเคเอาใหม่ฮึบ โอ้โห damage ยังรัวเลยนะแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผมเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะขึ้น174เองนะ174 3รอบ อุ้ยอุ้ยก็แรงอยู่นะเนี่ยจะว่าไปมัน174ก็จริงแต่มันขึ้นหลายรอบไง damage เยอะโอเคอีกตัวหนึ่งเพื่อน จบแค่นี้แหละตอนนี้ก็924แล้วนะครับผมโอ้โหไวมากเลยนะบอกไว้นะผมแต่คลิปตอนนี้ไปประมาณเกือบ1ชั่วโมงเลยนะครับผมหยอกหยอกหยอกโอเคอ่ะต่อนี่จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วผมแล้วตอนนี้ผมก็ลืมไปที่เรียบร้อยแล้วผมว่าเราฟาร์มมาทั้งหมดกี่รอบนะมึงได้นับไหมคิวกูลืมนับว่าเราฟาร์มมาทั้งหมดกี่รอบน่าจะประมาณสักโอเคประมาณนั้นนะ6-7
หกเจ็ดรอบ
รอบนะผมแล้วก็8รอบผมลืมแล้วอะไม่ได้นับด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าน่าจะประมาณ10รอบ15รอบอะไรอย่างงี้นะแต่ก็ไม่ใช่นะเหมือนจะเร็วกว่าที่คิดนะครับ จบเรียบร้อยครับโอ้ได้เวลแถมมาฟรี1เวลด้วยเป็น926โอ้โหโคตรแจ่มเลยว่ะตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยครับผมสำหรับการฟาร์มให้เวลครบที่จะไปตีบอสกันนะฮะตอนนี้ก็พร้อมสู้แล้วแล้วผมก็จะไม่ลังเลอะไรทั้งสิ้นผมก็จะกด
อู้
quest บอสทันทีเลยนี่นะฮะ925ได้ EXP 19 ล้านโอเคจัดไปนะผมส่วน stat โอเคตอนนี้ก็ขอเน้นผลปีศาจก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าผมจะใช้แต่ผลปีศาจในการสู้ต้องเน้นที่ผลปีศาจเท่านั้นไปกูพร้อมแล้วเพื่อนกูพร้อมตายแล้ว โอเคผมต่อเลยดีกว่านะมีเกิดผิดพลาดนิดหน่อยนะผมพอเราจะไปสู้นะผมบอสหายนะไม่รู้ว่าโดนหมาตัวไหนไปเก็บนะ <laughs> มาโอเคครับพร้อมแล้วผมว่ารอบนี้น่าจะได้แล้วนะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับอ่ะเปิดอาคิเหล็กอะไรไม่รู้ก่อนเหล็กพร้อมสู้แล้วนะแล้วว่าแต่บอสมันอยู่ไหนนั่นใช่ไหมกูตื่นเต้นว่ะคิวเฮียกูจะสู้ได้ปะวะด้วยผลยางยืดผลกาก <laughs> คือมันเป็นผลที่กากสำหรับใน map Blox Fruits นะผมแต่ถ้าเป็นในการ์ตูนอะไรกันก็พระเอกอะมันก็เก่งตลอดนะว่าไงวะกูจะสู้ได้ปะวะคิว
ได้อยู่แล้ว
เอ้ยขอบใจมากเพื่อนให้กำลังใจดีมากมากูพร้อมละเปิดฮาคิเอาไม่ใช่ เปิดล่างเปิดเขาเรียกอะไรนะเกียร์2นะครับผมโอเคลืมนะกูพร้อมแล้ว มึงตายมึง เอาไปก่อนเลยโอ้โหเหี้ยเอ้ย <laughs> damage 144น้อยไปไหมพี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นอู้อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้โหโอ้โหมึงไม่บอกวะเฮ้ยคิวมึงบอกกูหน่อยดิ <laughs> มันมีพลังอะไรบ้างลืมถาม
มี
เด้งไปก่อน
มี25อะไรตีไกลตีไกล
โอเคตีไกลตีใกล้ตายเลย ก็ไม่มีอะไรยากมากมายอึ๊บหลบ อู้ไม่แล้วไม่แล้วจุ๊บจุ๊บโอ้โหอุกกาบาตอุกกาบาตไอ้เหี้ยแต่พลังตีไกลมึงก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยมึงเรียกอุกกาบาตมาเลย มึงไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเลื่อนเลยโอ้หายไปครึ่งนึงเอาหายไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นู่นอุ้ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะพี่จะปล่อยพลังก็รีบปล่อยโอ้ปล่อยจริงๆเว้ย พูดมาก็ปล่อยเลยนะครับพูดมาก็ปล่อยเลยนะครับ กูอยู่นี่ ว้ายงูจู วัจะปูจะปูไม่ได้แดกหรอก โอ้ยเลือด200เฮ้ย ว่าไม่รอดแล้วมึงไม่รอดแล้วอย่างนี้กูทรงไม่รอดแน่ๆฮึบเอาเด้งไปก่อนเลยไอ้
อื้อหืออื้อหือ
เฮ้ยมึงยังจะตีต่อได้เหรอวะผมก็อุตส่าห์เด้งมันไปได้แล้วมันก็ยังจะตีได้ทันอีกโอเครอบที่2จัดไป ดีนะเลือดยังไม่หิว เลือดยังไม่หิวอะไรเลือดยังไม่รีจังหวะนี้แหละรวมมัดรวมมัดรวมมาแล้วรวมมัดหลบก่อน ไม่ได้แดกหรอกครับเอานี่ไปกินเอานี่ไปกินใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งไอ้สัสโมโหแล้วโมโหแล้วปล่อยพลังมาดิอุกกาบาตมึงอะปล่อยไม่ดิมันไม่ดีกูพูดเล่นไอ้เหี้ย แม่ปล่อยก็ปล่อยจริงๆเฮ้ยโย่เรียบร้อยเด้งไปแล้วเฮ้ยโย่ รวมหมัดรวมหมัดว่าไง เลือดแดงเลือดแดงกูโลก่อนมึงมาอีกแล้วอุกกาบาตวาย รวมหมัดเฮ้ย นี่ไงเด้งไปก่อนไอ้สัตว์เป็นไงล่ะกิ้งเป็นลูกขนุนเลยมึงเอาหายหายเอาหายหายไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่ข้างล่างขอโทษเอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอู้อู้มึงมาปล่อยพลังอะไรกูมาหาพอดีเนี่ยปล่อยอะไรพอดีขนาดนี้ฮือลงไปเลยขึ้นมาใหม่ด้วยล่ะมาเร็วนะมาเร็วนะเด้งไปก่อนเด้งไปก่อนใจเย็นพี่จับโอ้ยใจเย็นกูบอกว่าใจเย็นกูบอกว่าใจเย็นอ่ะมึงปล่อยแล้วเหรอมึงปล่อยแล้วกูเจอกูกลับบ้าง เจอกูกลับโอ้โหโอ้โห โนมันโนมัน เป็นไงคิวกูทำได้โดยที่ตายแค่รอบเดียวเป็นไงชมกูมา
โอ้โหตึงเขาทุกคนเลยครับพี่
ธรรมดาครับ นี่ขนาดเป็นผลกากาไม่ได้มีความโหดอะไรเลยก็สามารถตีบอสเจ้าบอส fajita ได้นะครับผม ก็เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับกดเยอะๆเลยนะครับกดเยอะๆเลยนะครับผมกดเยอะๆนะครับ ดีใจชิบหายเลย
Have you heard the new song from More Plastic? Well, here goes.